นั่นเองนะครับได้เข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับณสโมสรตำรวจแห่งชาติถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับรองผบตรนะครับท่านบิ๊กโจ๊กนะครับสั่งให้บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าพบนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับโอ้โหท่านผู้ชมนะครับไม่รู้ว่าเป็นโชคชะตาหรือฟ้ากำหนดนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับกับทนายอันนะครับเป็นศิษย์พระอาจารย์องค์เดียวกันรูปเดียวกันนะครับที่จังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะครับซึ่งพระอาจารย์นะครับท่านมีพระเครื่องของขลังนะครับสามชิ้นนะครับโดยชิ้นแรกนะครับมอบให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับส่วนชิ้นที่สองท่านผู้ชมมอบให้ทนายอันนะครับส่วนชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สามอยู่ไหนอยู่กับท่านพระอาจารย์ว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมโอ้โห
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดุษณีสปาชาแนลค่ะ
พอคลิปนี้นะครับออกอากาศผ่านไปไวเหมือนโกหกท่านผู้ชมมี เอฟ ซี นะครับหรือว่าผู้ที่สนใจข่าวนี้ครับเข้ามาโอ้โหเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับโดย